พลังแห่งการรักตนเอง การรักตนเองสามารถช่วยโลกของเราให้หายได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร โลกมุ่งมั่นที่จะรักษาความสมบูรณ์ ปัจจุบันโลกรู้สึกไร้ซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต ถูกดูหมิ่นและเกลียดชัง โลกเป็นสิ่งมีชีวิตที่รักคุณ และให้บ้านแก่คุณ โลกกำลังจะคืนความบริสุทธิ์ และให้คุณตระหนัก ว่าการรักโลกเพื่อที่จะรักตัวเองนั้นสำคัญเพียงใด รักโลกและตัวคุณเอง เพราะเป็นหนึ่งเดียวกัน เราต้องมีสติสัมปชัญญะว่าเรากำลังทำอะไรกับชีวิตของเรา เพราะเราไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโลก แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลด้วย เราประกอบด้วยอะตอมที่ถูกสร้างขึ้นในกาแล็กซี่อื่นเมื่อหลายพันล้านปีก่อน และตอนนี้เราอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่นเราต้องดูแลโลกของเรา เพื่อให้มันอยู่ได้อีกหลายปี เมื่อเรารักตัวเองและผู้อื่นมากพอ เราจะตอบแทนโลกและจักรวาล ได้โดยอัตโนมัติ หมายความว่าถ้าเราไม่รักตนเองหรือผู้อื่นมากพอ ชีวิตเราก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แม้ว่าเราต้องการสิ่งที่แตกต่างไปจากที่กำลังเกิดขึ้น อยู่ตอนนี้ก็ตาม เริ่มต้นด้วยการรักตัวเองและผู้อื่นกันเถอะ โลกเป็นร่างกายที่มีชีวิต อยู่เป็นเวลาหลายพันล้านปี ต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงมามากมาย เพื่อให้อยู่รอด เรามาที่นี่เพื่อสัมผัสกับชีวิตบนโลกและเรียนรู้จากเธอ แต่เราต้องปกป้องเธอด้วย ตอนนี้เธอต้องการเรามากกว่าที่เคยเป็นมา เพราะเธอถูกโจมตีจากรอบด้าน จากแสงแดดที่แผดเผาผิวของเธอ จากน้ำที่ดึงแร่ธาตุที่จำเป็นต่อชีวิตออกไป ทำลายทุกสิ่งที่เธอรัก และจากมนุษย์เอง ผู้ซึ่งต้องการเพียงอำนาจเหนือธรรมชาติเพื่อประโยชน์ส่วนตน แหล่งที่มาของความทุกข์เหล่านี้เข้ามาใกล้กันมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา โลกพยายามรักษาตัวเองมาหลายปีแล้ว แต่เธอไม่สามารถรักษาให้หายได้ทั้งหมด เพราะเธอต้องการให้คุณช่วย เธอผ่านความบอบช้ำ ความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานมามาก จนเธอไม่สามารถรักษาตัวเองได้ด้วยตัวคนเดียว เธอต้องการให้คุณช่วยรักษาเธอ เพื่อที่เธอจะได้กลับคืน สู่ตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง โลกกำลังต้องการความรักจากคุณในตอนนี้และจากคนอื่นๆคุณทั้งหมดเชื่อมโยงกันในระดับจิตวิญญาณและอารมณ์ซึ่งกันและกันและกับธรรมชาติ ยิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่พลังงานแห่งความรักก็จะยิ่งหลั่งไหลสู่จักรวาลซึ่งจะทำให้โลกของเราฟื้นตัวเร็วขึ้นกว่าเดิมรักตัวเองเพื่อให้แสงสว่างของคุณเปล่งประกายกว่าที่เคยคุณคู่ควร กับมันเมื่อโลกกำเนิดขึ้นจากดวงอาทิตย์กลางดวงใหญ่เมื่อไม่กี่พันล้านปีก่อนโลกได้เริ่มเติบโตขึ้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้จักตัวเองว่าเป็นแม่ธรรมชาติดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังผ่านกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะช่วยให้คุณรวมจิตวิญญาณของคุณเข้ากับจิตสำนึกแห่งแหล่งที่มาหรือจิตสำนึกของพระเจ้า กระบวนการนี้สามารถเปรียบได้กับทารกที่เกิดในครรภ์เมื่อทารกเติบโตขึ้น มันต้องผ่านระยะ ต่างๆของการเจริญเติบโต จนกว่าจะโตเต็มที่เช่นเดียวกับโลกของเราและตัวของเราเอง ดาวเคราะห์ได้มาถึงขั้นตอนของการพัฒนาซึ่งตอนนี้จะต้องรวมเข้ากับจิตสำนึกของพระเจ้า เพื่อที่เราแต่ละคนจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนที่สูงขึ้นและอยู่เป็นหนึ่งเดียวกับทุกชีวิตบนโลกประเด็นของฉันคือการรักตัวเองก่อนแล้วคุณจะรักผู้อื่นและแม่พระธรณีโดยธรรมชาติ ขอบคุณตัวเองก่อนและที่สำคัญที่สุดเพราะไม่มีคุณการดำรงอยู่ของเราจะไม่เหมือนเดิมหากไม่มีคุณก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคงไม่มีโลกอื่น คงไม่มีโลกอื่นใด รอดพ้นจากการทำลายล้างหรือความหวังใดๆสำหรับอนาคตหากไม่มีตัวคุณเองก็คงไม่มีความแตกต่างเพราะโลกจะมีแต่การมองโลกในแง่ลบมากขึ้นเท่านั้น โลกต้องการแสงสว่างจากคุณเพราะจะมีแต่ความมืดมิดมากขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะคุณ มีอิทธิพลต่อโลกใบนี้ ในฐานะหนึ่งในดวงวิญญาณมากมายที่ประกอบเป็นร่างกายทั้งหมดของมนุษย์ ประกอบเป็นสิ่งที่เรารู้จักว่ามีอยู่ในปัจจุบัน ในยุคปัจจุบันการรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าที่เคยวันนี้ฉันขอท้าให้คุณเริ่มรักตัวเองจากก้นบึ้งของหัวใจ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะเป็นแสงสว่างให้กับทุกคนรอบตัวคุณ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป็นแสงสว่างแก่ผู้อื่น คุณจะประหลาดใจที่โลกเราเปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะการกระทำของคุณ การรักตัวเอง และแสงสว่างของคุณ เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการช่วยกันรักษาโลกของเรา รอยยิ้ม และความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ เป็นสิ่งจำเป็น เพราะสิ่งเหล่านี้ ควรค่าแก่การปกป้องด้วยความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจอันบริสุทธิ์ เพื่อให้ทุกคนสามารถแบ่งปันในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้รับจากที่อื่น คุณคือคนพิเศษ คุณก็มีค่ากับสิ่งที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน